สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง เอส พี เซนคาของเบ้งสำหรับวันนี้นะคะ เอิญมากับรถ TOYOTA FORTUNER นะคะขับเคลื่อน สี่ ล้อได้รถปี สองพันหก ไปใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถปีประมาณนี้ไว้ใช้งานราคาดีจับต้องได้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ตัวรถคันนี้ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ สามารถแอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลย ตัวรถคันนี้นะคะ สวยเดิมทั้งคันรับประกันโครงสร้าง ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ ไม่ตัดต่อเลขเครื่องเลขถังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้เป็นตัวที่มาไวไปไวจริงๆนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าถูกใจนะคะ แนะนำว่าจับจองออกรถเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับเอิญนะคะ รับไปเลยนะคะ ฟรีนะคะ ค่าจัดค่าโอนนะคะ เป็นค่าดำเนินการนั่นเอง มูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ อันนี้แถมให้เฉพาะลูกค้าที่ดูมาจาก YouTube ช่องเอิญนะ แล้วก็ติดต่อคันนี้นะคะ กับเอิญนะคะ เงื่อนไขก็คือตรงนี้เลยนะ ตัวรถนะคะ รับประกันให้กับคุณลูกค้านะคะ หลังการขายให้ด้วยอีก สาม เดือนนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ เครื่องยนต์ ระบบแอร์ ระบบไฟดูแลให้กับคุณลูกค้าเลย สาม เดือนเต็มนะคะ บอกเลยว่าออกรถที่นี่นะคะ รับประกันให้กับคุณลูกค้าจัดหนักจัดเต็มเลย ตัวนี้นะคะ ออปชั่นจัดหนักจริงนะคะ เป็นรุ่นที่หายากมากๆ ในท้องตลาดแทบจะไม่มีเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ปีลึกนะคะ แต่ว่าราคาเขาถูกนั่นเอง ตัวนี้นะ ราคาเพียง สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ เอิญต้องฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ เดี๋ยวเอิญจะพามาดูนะคะ บอดี้ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถนะคะ ของคันนี้กันเลย ตัวนี้นะคะมาพร้อมเลขไมล์นะคะ อยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ได้รถสีขาวแต่งแม็กมาให้ทั้ง สี่ เส้นนะ บอดี้โครงสร้างนะคะของตัวรถนะคะ ก็คือเดิมๆเลยนะคะ คุณลูกค้าคะถ้าเกิดอยากนัดมาดูรถนะ ร้านเอิญนะคะ ตั้งอยู่ที่สำนักงานใหญ่อยู่ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ มีนบุรีกรุงเทพนะคะ เลยโรงพยาบาลเสรีรักษ์มาแค่ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ อยู่ติดริมถนนด้านซ้ายมือเลยนะคะ ชื่อเต็นท์ว่า เอส พี Center Car ขงเบ้งนะคะสำหรับสาขาสองนะคะ ร้านจะอยู่ที่รามอินทราเก้าสิบ นะคะ ชื่อเต็นท์ว่ากู๊ดคาร์นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดลูกค้าต้องการมาดูคันนี้เจาะจงเฉพาะรุ่นนี้เลยนะคะ แนะนำว่าโทรนัดหมายกับเอิญก่อนนะ เพื่อที่จะได้รับโปรโมชั่นที่เอิญแจ้งไปในคลิปเลยนะคะว่าฟรีนะคะ ค่าดำเนินการมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เฉพาะคันนี้และรุ่นนี้รุ่นเดียวเท่านั้นนะ ถูกใจนะคะ โทรหาเอิญผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยปะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ตัวนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ ในส่วนตัวกรอบดวงไฟนะคะไม่เหลืองเลยนะ สวยเดิมจริงๆนะคะ แล้วก็มีกระจกนะคะที่เขาเสริมด้านหน้ามาให้นะคะ มาให้เรียบร้อย นี่โลโก้นะคะ อินเตอร์คูลเลอร์นะคะ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย กระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีขาวนะคะ ที่กระจังแบบนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อย พร้อมทะเบียนรถนะคะ สี่ขอไข่ทอถุง เก้าเจ็ดสามสาม ป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะ นี่ ได้รถสีขาวแบบนี้ไปเลยนะคะ สวยจริงเดิมเลยนะคะ ทั้งคัน ถัดมาเรามาดูที่ล้อแม็กกันบ้าง ตัวนี้นะคะ เจ้าของคนเดิมเขาเปลี่ยนแม็กมานะคะ เป็นแม็กโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวยางได้ยางปี สองพันยี่สิบ สัปดาห์ที่หนึ่งนะคะ ตัวแม็กนะคะ บอกเลยว่า แม็กใหญ่จริงนะคะ แล้วก็แต่งมานะคะ จากเจ้าของคนเดิมนะ เพราะว่าที่เต็นท์นะคะ ไม่ได้แต่งนะ ตัวนี้นะคะได้ยางของ อ่า ตัวยางเป็น สองเก้าห้าทับสามสิบ นะคะ แซด อาร์ ยี่สิบสี่ นะคะ หนึ่งร้อยเก้า ดับเบิลยู นี่ ก็ถือว่าสวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ บันไดด้านข้างตัวรถเป็นสีดำแบบนี้เลย ถัดมาด้านบนนะคะ โลโก้ของตัว สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี อยู่ครบแบบนี้ ไฟเลี้ยวนะคะ มีให้ทั้งสองจุดที่แก้มแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะ สีของโครเมียมนะคะ ก็ถือว่ายังเดิมๆ ไม่มีร่องรอยใดๆนะ นี่ ที่จับประตูเป็นแบบโครเมียมนะคะ พร้อมกับกุญแจนะคะ เป็นแบบเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้ เรียบร้อยเลย ลายน้ำนะคะ ที่กระจกนะคะ ยังอยู่ครบ ตัวรถติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนาดประมาณ แปดสิบ นะ นี่ โตโยต้า โตโยต้า ลายน้ำอยู่ครบแบบนี้เลย โครเมียมนะคะ สำหรับแม็กเส้นที่สอง นี่ แม็กรถนะคะ สวยๆแบบนี้เลย สวัสดีค่ะ นี่แม็กรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะ สำหรับด้านหลังตัวรถมาพร้อมกับตัว ไฟท้ายหลอดไส้ฮาโลเจน คาดด้วยโครเมียมนะคะ สวยกริบแบบนี้เลย นี่ ตัวไล่ฝ้าลายน้ำนะคะ ด้านหลังก็ยังอยู่ครบ สปอยเลอร์ด้านบน ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวคาดด้านหลังเป็นแบบโครเมียม ตัวรถนะคะ มีโลโก้อยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน เรามาเปิดด้านท้ายกันบ้างนะคะ ก่อนเข้าไปด้านในต้องบอกก่อนด้านนอกเขามีไฟทับทิมคู่หลังมาให้นะคะ พร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง มีมาให้เรียบร้อย แล้วก็มีตัวยางอะไหล่ด้านล่างมาให้เรียบร้อยเลย เรามาดูรายละเอียดโครงสร้างกันบ้าง นี่สติกเกอร์นะคะ เหรียญบาทก็ยังอยู่ครบนะคะ โครงสร้าง เดิมๆแบบนี้เลยนี่ อยู่ครบแบบนี้เลย หัวน็อตนะคะ ยังมี mark แต้มสีโรงงานอยู่ครบเลยนะ นี่น็อตตัวรถต่างๆอยู่ครบไม่มีตรงไหนหายไปนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ สำหรับภายในรถคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีเบจทำให้ภายในเขาดูสว่างแบบนี้เลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวเบาะนะคะเขาปรับสภาพมาแล้วนะ ถามว่าปรับสภาพแบบไหนนะคะ ต้องบอกเลยว่าปรับให้มันสะอาดขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวเบาะก็คือเบาะรถเป็นเบาะเดิมๆ แต่ว่าที่เนี่ยจะเป็นรถที่ปรับสภาพนะคะ ก่อนที่ให้ลูกค้าไป เพราะว่าถ้าขายแบบเดิมรถมันจะดูไม่สวยนะคะ ต้องเรียนตามตรงเลยว่ารถเก็บรายละเอียดนะคะ นี่ เขามีแอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลย สวยๆ เดิมๆ เครื่องมือแม่แรงก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ เขาให้มาถือว่าครบอยู่นะคะ คุณลูกค้าคะนี่ภายในเขาสวยๆ แบบนี้เลย สวยจริง นี่ ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ลายน้ำเขาก็อยู่ครบแบบนี้เลย ลายน้ำโตโยต้า โตโยต้า โตโยต้านะคะ คันนี้นี่ปรับสภาพเรียบร้อยรอใช้งานแล้วนะ ภาษีพรบดูแลให้หมดอีกทีปี สองห้าหกเจ็ด เลยนะคะ นี่สวยจริงสำหรับภายนอกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในรถกันบ้างดีกว่าว่าคันนี้เขามีอะไรให้มาบ้าง เดี๋ยวเราไปชมภายในกัน พามาชมภายในรถกันเลยนะคะสำหรับคันนี้มาที่กันข้างข้างตัวรถ ตัวนี้เขาจะมาพร้อมกระจกนะคะ ออโต้ฝั่งคนขับ เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อย แล้วก็ตัวกันกระจกเลื่อนนะคะ พร้อมกับตัวนี้เลยที่จับโครเมียม ลายไม้นะคะ อยู่ครบสวยๆแบบนี้ ออปชั่นนะคะเขาให้มาเป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยนะคะ มีลายไม้มาให้แบบนี้เลย สวยจริง พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ นี่ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองสตาร์ทรถให้ดูกัน เรามาลองสตาร์ทรถกันนะคะ นี่สตาร์ทแล้วนะคะ เลขไมล์รถนะคะ เท่านี้เลย คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นรถบ้านนะคะ รถบ้าน บอกเลยว่าคันนี้ให้มาเรียบร้อยก็คือจอทัชสกรีนนั่นเอง เจ้าของคนเดิมเปลี่ยนมานะคะ เพราะว่าจะได้แบบว่าเห็นวิสัยทัศน์ได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวรถนะคะเขาก็อันนี้ไม่เดิมนะต้องบอกก่อนนะคะ เพราะว่าเจ้าของคนเดิมเปลี่ยนมา แต่ว่าลูกค้าก็ได้ไปด้วยเลยนะคะสำหรับตัวจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้มาพร้อมแอร์ปรับออโต้เรียบร้อย ตัวแอร์เนี่ยคือเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ปรับอุณหภูมิได้ แอร์เย็นมากบอกเลยเย็นจริงนะคะ แล้วก็กระจกปรับเป็นแบบออโต้ด้วย นี่ สำหรับด้านบนนะคะ เขาก็จะมีไฟนะคะส่องแผนที่ให้แบบนี้เลยเป็นสีเหลือง แล้วก็มีช่องใส่แว่นตามาให้นะคะ นี่ ที่บังแดดมีมาให้แล้ว บอกเลยว่าครบเครื่องที่บังแดดนะคะ ก็ยังอยู่ครบนะคะคุณลูกค้าค่ะ สวยๆแบบนี้เลย นี่วิสัยทัศน์ของตัว Fortuner แล้วก็ที่บังแดดซ้ายขวาอยู่ครบนะคะ ไม่มีจุดไหนหายไป เพดานด้านบน อันนี้น่าจะเคยมียัน แต่ว่าน่าจะเป็นแป้งนะคะ แต่ว่าขัดออกแล้วประมาณนี้ มาพร้อมกับตัว Airbag นะคะ คู่หน้า เก๊ะใส่สัมภาระ ภายในรถเป็นเบาะหนังสีเบจ นี่ปรับสภาพมาให้แล้วนะคะ ก็คือสะอาดใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยนะคะ สวยมาก พวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชัน Airbag นะคะ แต่นะคะ อยู่ครบ คันนี้เขาเป็นตัวขับสี่ด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เป็นตัว โฟร์ wheel แล้วก็เป็นออโต้ เขามีเซ็นเซอร์ด้านหลังมาให้ เซ็นเซอร์ร้องปกตินะ นี่เบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สะอาดใหม่เอี่ยมกริบแบบนี้เลยนะคะ ได้ประมาณนี้เลย รถสวยจริงนะ แล้วก็คอนโซลด้านบน ไม่มีคราบกาวใดๆ รถคันนี้บอกก่อนว่าปรับสภาพมาแล้วนะคะ ปรับสภาพแล้วภายนอกภายในนะคะ ที่ถ่ายคลิปไปให้นี่คือพร้อมขายแล้วนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อเงินสดนะคะ คันนี้ก็พร้อมปล่อยได้เลย ถ้าเกิดลูกค้าที่จะรับรุ่นนี้คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถบ้านซื้อเงินสดไม่บวก Vat นะคะ ใครที่สนใจคันนี้โทรหาเอิญได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากได้คันนี้ดูเป็นจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าดูเป็นจัดไฟแนนซ์ คันนี้น่าจะได้ยอดอยู่แบบ อาจจะได้ยอดไม่เต็มนะคะ เพราะว่ารถปีลึกแล้วนะคะ แต่ว่าจะพยายามให้แบบดาวน้อยที่สุดนะคะ ดาวอยู่ประมาณหลักหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นนะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็อยู่ที่เงื่อนไขของเครดิตลูกค้าด้วย แล้วก็เงื่อนไขของธนาคารนะคะ เพราะว่า รถรุ่นนี้สวยแบบนี้แนะนำเลยถูกใจจับจองออกรถนะคะ เพียง หนึ่งพัน บาท หรืออยากรู้เงื่อนไขนะคะ ข้อมูลของคันนี้โทรหาเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะ ของคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าห้องเครื่องเขาเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลย พามาชมห้องเครื่องยนต์กันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน นะคะ ตัวรถรุ่นนี้เป็นเครื่องดีเซลนะ รถคันนี้เป็นขับสี่นะคะ ดี โฟร์ ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ขึ้นเขาลงเขาสบายๆได้เลย เม็ดอาร์คโครงสร้าง นี่สติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยนะคะ ให้เห็นกันเลย รถสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย ตัวเครื่อง ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ น็อตอยู่ครบไม่มีตรงไหนหายไปนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวโลโก้ลายน้ำนะคะของ Toyota อยู่ครบให้เห็นกันเลยว่าฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆนะ นี่ สติกเกอร์รายละเอียดต่างๆ อยู่ครบ ห้องเครื่องไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะคะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีถอดนะคะ มาร์กแต้มสีโรงงานยังอยู่ในบางจุดนะ ถ้าถามว่าทำไมรถปีนี้มาร์กแต้มสียังอยู่ครบ แสดงว่าเขาไม่ค่อยได้ล้างห้องเครื่องนะคะ นี่ก็เลยเห็นแบบว่าจางๆแบบนี้เลย แบตเตอรี่ลูกใหม่เรียบร้อยเป็นของ เอฟ บี ด้วย สวยๆแบบนี้เลย สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA FORTUNER สามจุดศูนย์ ตัว V ขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันหก นะคะ ลูกค้าที่อยากรู้เงื่อนไขของคันนี้นะคะ ว่าเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์การออกรถมีอะไรบ้างนะคะ แนะนำโทรหาเอิญได้เลยผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ นะคะ โปรโมชั่นอย่างที่แจ้งเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ดูคันนี้มาและสนใจคันนี้นะคะ เอิญนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนให้เฉพาะคันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนตัวอื่นยังไม่ได้เข้าแพ็กเกจนะคะ แต่ว่าคันนี้มีแพ็กเกจมาให้กับลูกค้าเลยนะคะ ฟรีค่าจัดค่าโอนมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สนใจโทรหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอ แอดไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ถูกใจนะคะ ก็แคปหน้าจอมาสอบถามข้อมูลรายละเอียดกับเอิญได้นะคะ คลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เอิญด้วยนะ ในส่วนของโปรโมชั่นเงื่อนไขการออกรถนะคะ เดี๋ยวเอิญแจ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ค่างวดนะคะของคันนี้ว่าเงื่อนไขเป็นยังไงจะแจ้งไว้ใต้คอมเมนต์ให้กับคุณลูกค้าเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เอิญด้วยนะคะ ไว้เจอกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ